สวัสดีครับพี่น้อง ช่องป๋อมแป๋ม ลำเพลิน Official และช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official
คิดว่าหนูจะกินอะไรลาบกระป๋อม บอกว่าตัว20ตรงให้ ว่ามีใครไปบอกไปไข่
บ่เป็นหยัง
เออ ก็ได้แต่หนูอัดไปถุงมาให้ แล้วก็มีผักปาม แล้วก็มีอัน เขาเรียกยังไงเขาเรียก
ให้ลูกสาว300คะแนน
แต่พูดมันพูดภาษาไทยบ่เป็น
ภาษาบ้านเฮาก็ได้
เออเดี๋ยวต้องคิดก่อน หวาย หวายขมและหวายจืด
จ้าแม่
เออเอามาให้หมดเลย แล้วก็มะม่วง
ผ่านมาทางนี้แม่เพิ่นอยากให้ได้กิน
สลับหนู
ขอบคุณนะครับพี่
แม่รักหนูมาก
แม่รักหนู
ไปแต่นั่นนะแม่นอนฝัน คิดถึงตลอด
ได้ครับ
คิดถึงหนูคิดถึง
ธรรมดา
โอ้โหเป็นยัง แต่อยู่นอกนะแม่ติดตาม
ให้
ถ้าที่หนูมีอย่าง ถ้ามีทุกอย่างแม่ก็ดีใจกับหนู
มาก
เออแม่อันเรียกย้ายก็ได้ เออฉันอายุ64แล้วค่ะ เรียกย้ายก็ได้ลูกแต่หาก ไม่มีใครจิตใจฉันหรอกฉันไม่เกิดฉันรัก
ขอบคุณก่อนขอบคุณ
พี่ชายอะไร
ได้
เดี๋ยวไม่เห็นเลย
ยังไม่เห็นเลยเอาขอบคุณก่อน
ฟังนั่นใจเย็นๆเด้อ แกนกันแล้วฟังนั่น
เหมารถมา8,000นะ8,000ออกมา ที่ละเอียด ค่ากินอ่ะเป็น13,000ฉันไปถึงปุ๊บฉันเป็นลม
เดี๋ยวมาใหม่เก็บ
เออแม่เป็นลมนะแม่ได้ทานลูกเดี๋ยวจะเข้าไปอีกแม่เป็นลม เข้าโรงพยาบาล
มา สวัสดีจ้า
เนี่ยยังคิดถึงอยู่
บ้านฮักน้องอุ๋งอิงกับมา
อย่าเอาลูกจะไปหาเนี่ยนะ
อ้วนพ่อพ่อแม่แม่มาหลายเลย ใจซื่นละลูกเห็นพ่อพ่อแม่แม่หลาย
ดิฉันรักหญิงมาก ขอให้ลูกเจริญเจริญ คิดสิ่งไหนขอได้ศาสนานะลูกนะ อย่าไปนั่นไปเครียดนะเอาสบายใจของเรา เอาสบายลูกแต่หนูได้มาถึงวันนี้เนี่ยได้บ้าน แม่จะมองไม่เห็น เออเขาเรียกแม่ไปไหนนะแม่น่ะ แม่น่ะลูก ตายแล้วใช่ไหม แม่น่ะแม่ แม่น่ะ
แม่เพิ่นฮักอุ๋งอิ๋งหลายค่ะพี่น้อง
ที่กับเพื่อนหนูที่รู้
ความฮักแพงเนาะ
แม่จำได้หมดแม่มีทุกอย่าง แต่แม่อ่านหนังสือบ่ออก มันบอกบ่เป็น แม่อ่านหนังสือบ่ออกถึงว่าอยู่นอกแม่ดูอินเทอร์เน็ตแต่ ถ้าอื่นบ่เคยดู
หมอนเขามาเดี๋ยวหมุนหาว่า
เออแต่แม่ดีใจนะได้รับ อันนั้นสองถ้วยนะ
ดีใจหลาย
แม่ปลื้มใจที่สุด
ฟ้าใส่เสื้อมาแล้ว
สงสารแม่หลายเด้อ
ฮักอีหลาหลาย
แม่คือกันจ้ะ
แต่พ่อแม่ FC ทุกคนก็ฮักอีหลาคือกันพี่น้อง
ใช่
ฮักหลาย
เตรียมกระป๋อมไว้ให้
แล้วแต่โอกาสที่จะได้มาเจอกันเนาะ
จิตใจหนูประเสริฐ เลี้ยงจากแม่น้อยน่ะแม่น้อยเนาะ เห็นบ้านหลังเจ้าของหลังน้อย
พี่ สอสมพร
คิดว่า
ๆแม่เห็นหมดแม่เบิ่งทุกอย่าง
934 กีฬา500 คะแนน
ภาพ เออ แม่ฮักหนูฮักหลายหนู
เราไม่ยังมา
เหมารถกลับมา
ใช่
แม่ต้องเหมาทุกครั้ง
เกียงตักคนเดียว
ส่งคือคุณนายเนี่ย
รักอยู่นอกขับเองขับไม่ได้
พี่ ดีเจพนักเงียบกีฬา
ลูกสาวมามัน
ผู้หญิงขับไม่ได้
935
ซ้ายกับผัว
ร้อย
หัวขับได้
โอ้ยมื้อนี้พี่น้องอีหลาหลายแฮง ข้างหลังก็มี
ชมพูก็มีทำสีม่วงให้ค่ะ
มีเสื้อด้วยวันนี้
ให้แกสองตัวหัวเงิน
เสื้อ
M ไม่มีนะครับ มีแต่ L
L กับ L
แล้วรอดอ่ะ
เรียนไง
เหลืองเหลือง
เออ
มะปราง
เออภาษาภาษาภาษา ค่อยคล่อง
จ้าแม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้าเดี๋ยวแม่
เออนะลูกนะขอหนูเจริญเจริญนะลูกเด้อ ขอให้หนูมีความสุขสู้สู้ เดี๋ยวดูไลฟ์มือให้ดู นะ แม่ดูให้
พี่แม่ฟ้าใสอยู่ไหนอ่ะแม่ฟ้าใสจ๋ามา
ตอนนี้นะมันจะตกนะแต่หากคนช่วยหลาย นะแต่หาก หนูเป็นคนเอาแต่ใจเด้อ เอาแต่ใจแต่หากสู้สู้ในชีวิตหนู สู้ จริงไหม
แม่แกเครียด
สู้
เวลาให้ต้องทำหน้าไง
แล้วหนูสู้ จิตใจหนูสู้ แล้วหา จ้า แม่น้อย เจ้า สวยก็เก่าเนาะแม่น้อย
คุณนายพี่วันนี้
โอ้ยแม่น้อยสวยเว้ย
คุณนายดีวันนี้
แม่ฟ้าอยู่ไหน
แล้วให้ลูกก่อน
อุ้งอิงสัมผัสดูใหญ่คือใจสุดสีชมพูเป็นแหลมแท้
เจ้าตาบอดสีว่ะ
คือใจสีบานเย็นงามแท้คือใจสุดสีบานเย็นงามแท้
ฉันน้ำบ่
เขียวตานี
คนแบบว่าสีผิวออกชมพูจ้ะเนาะ
เออสิ
เอาผู้หญิง
ชมพูอมจนเราเห็นชมพูเลยตอนนี้
อ้าวเอาอีกแล้ว รางวัลน้ำใจครั้งที่สองหรอกพี่น้อง
ฮะ ดาหวันแม่ละที
แม่ฟ้าแม่ฟ้าอยู่ไหนแม่ฟ้า
เนี่ยจะไม่หน่อยนี่เด้ ฮักหลายขอให้ ฮักกันไม่น้อย
ฮักหลาย
พ่อกันกอดกัน
นะ
แม่มาทำไม
เหมารถเขามาค่ะ ไปอันนู่นก็เหมารถเขา8 คัน8 คันค่ะ ไปร้อยเอ็ด แล้วก็จะเข้าโรงพยาบาลเลย
เอาแม่เป็นหยัง
หัวใจมันเต้น
เครื่องเสียงมันดังแห้งโพดนะต้องบอกเสียนนท์เด้อมื้อนี้
เคียงเด่นปั๊บปั๊บมันกลางขังนั่น
คุณแม่ต้องบอกเสียนนท์นะเสียนนท์ เครื่องเสียงดังโพดเพิ่นว่า
เขาเป็นโรคหัวใจ เดี๋ยวคิดถึงไม่หน่อยยิ้มดูภาพเจ้าบ่อ้วนนะแม่ เจ้าบ่อ้วนอยู่นอกฉันเบิ้งประจำจำพระเนี่ยสองคนมาประกวด ฉันไม่เคยดูนักไม่ดูเคยดูนักร้องไหมดูหมอลำ
ไม่เคยดูหมอลำนักร้องมาก่อนมาพ้ออีหล่าฮักหลายฮักแฮงพี่น้อง
มันจะดูแบบว่า มีคนทาน โอ้ยนี่ฮักแม่ลูกฉันนะ
สุดยอดสุดยอด ความฮักแพง
มินนี่ ลูกฉันก็ได้
นี่ล่ะเป็นลูกสาวของทุกๆคน
เออเหลนชนะเหลน
ลูกสาวของทุกคนพี่น้อง
เรียกเหลน ช่วยกันอุดหนุนเด้อช่วยกัน แต่แม่น้อยนั่นเนี่ยแก้มใสๆเนี่ย เออฉันเห็นเออนะไอ้อย่างนั้น กบเจ้าคนชื่ออะไรนะกบน่ะ กบเจ้าซื้ออย่างนั้นแม่หน่อย
สมพงษ์จ้ะ
เออ เออ ฉันเอา
ดรสมพงษ์
เออ แล้วนี่ก็มีบ้านหลังใหญ่แล้วอีหลาเฮ็ดให้แล้ว มีความสุขแล้วค่ะ หาบ่ทุกข์บ่ยากแล้วแต่ความหาลำบาก เห็นเจ้า
มาแล้วเพื่อนเรานี่
บ้านเหเป็นเนาะ
โอ้ติดตามคักอีหลีเด้นี่พี่น้องตัวยงเลยเด้นี่
อุ้ยบ้านเหปึ๊บปึ๊บ เห็นไปบ้านเหแม่ แต่พี่ยังอะจะพระเอกอีเกอะพระเอกกับนักร้องอะ พระเอกอย่างนะ คืออย่างนั้นไป
โอเคพี่น้องเพิ่นก็เว้านัวหัวม่วนกันบ่คนบ่เคยพ้อกันโดนเนาะ
งานบ้านเจ้านะ บ้านเหน่ะล่ะบ้านเหสอยมดแดง
ได้มาพ้อเพิ่นก็ดีใจขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้องแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
เลี้ยงงัว โอ้ยไม่น้อย เจ้านั้นลำบากตอนนี้เจ้าสบายแล้ว